วิธีถอดตลับเอ็นนะคะ จะมีช่องตรงนี้นะคะสองช่อง ใช้มือกดข้างหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็ดึงออกมา เราจะสังเกตจะมีรูนะคะ รูสองรูเนี้ย สำหรับสอดเอ็น ออกมานะคะ สอดเอ็นที่ม้วน อยู่ในตลับเนี่ย สอด ออกมาจากรูนี้นะคะ ทีนี้ ในส่วนของตลับ เอ็นเนี่ย เดี๋ยวเราเอาฝาครอบออกก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นฝาครอบ ตลับเอ็นจะมีช่อง สำหรับใส่เอ็นอยู่2ช่อง ในช่องเนี่ย ก็จะมีรูนะคะ สังเกตเห็นไหมคะ เนี่ยรูว่างๆอยู่ในนี้ค่ะ นี่1รูแล้วก็ฝั่งตรงข้าม อีก1รูนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย ตรงนี้อีก1รูนะคะ รูข้างในเนี่ย สำหรับที่เราจะ เอาไว้ ยึดเป็นตัวยึดนะคะ คือเราต้อง หักเอ็นแล้วก็สอดเข้าไปแล้วก็ยึดเวลาที่เราจะหมุน มันจะได้ไม่เลื่อนหลุดนะคะ ทีนี้วิธี ใส่เอ็นนะคะ ให้เรา ตัดเอ็นประมาณ2เมตรนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่ง เป็นชิ้นละ1เมตร ประมาณชิ้นละ1เมตร ถ้าเป็นเอ็นตัวเดิมเนี่ย เราสามารถที่จะ ใส่นะคะ ง่ายๆโดยหักมุม ข้างหนึ่ง แล้วก็เอาสอดลงไปในรูนะคะ จากนั้นเราก็ม้วนให้เต็มเส้นนะคะ อันนี้เอ็นที่มากับตลับ นี่พอเราม้วนเสร็จเนี่ย มันจะมีรูด้านข้างเนี่ยค่ะ เราก็จะหัก เพื่อที่จะปล่อยชาย ให้มันยึดด้านข้าง อีกข้างหนึ่งก็จะทำเหมือนกันนะคะ แต่ทีเนี้ยพอเราได้เอ็นเส้นใหม่ที่เราซื้อมาเนี่ย เราไม่ใช้แล้ว เพราะว่าเอ็นเก่าเนี่ย มันขาดง่าย มันขาดแบบมันไม่แข็งอะค่ะ นี่ เราก็จะเอาเอ็นใหม่มาใช้ โดยเราหักปลายนิดนึง แล้วก็อาจจะเหลาให้มันลงรูได้ค่ะ เพราะว่าเอ็นใหม่เนี่ย เส้นมันจะเป็นลักษณะเหมือนสี่เหลี่ยม แล้วก็แข็งมาก ทีนี้พอเรายึดมันไว้ โดยเราเหลาปลาย แล้วก็หักมุมมัน ใส่ยัดมันใส่ลงไปในรูนะคะ ยึดมันไว้แล้วเราก็ม้วนในช่องเนี่ยค่ะ ม้วนให้เต็ม จนจะถึงปลายเนี่ย ทีนี้รูด้านข้างเนี่ย เนื่องจากมันไม่สามารถที่จะหักเข้าไปได้อะค่ะ หรือหักได้มันก็ยาก เราก็จะปล่อยไว้อย่างนี้ ทีนี้เรามาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่ง เราก็เหลาปลายให้เล็กหน่อย แล้วก็หักมุมมัน หักปลายมันนิดนึง เดี๋ยวหารู นี่นะคะ เห็นรูอยู่เล็กๆ สอดให้มันยึดเอาไว้ เสร็จแล้วเราก็ม้วน ทีนี้ เราก็ปล่อย จับมันไว้อย่างนี้ก่อนให้แน่นๆนะคะ เสร็จแล้วเอา ไปประกอบค่ะ ดันเข้ากับสปริงเนี่ย แต่ก่อนจะดันเนี่ย เรา มัน รูที่อยู่ข้างๆเนี่ย เราเอาปลายของ เอ็นเนี่ยค่ะ สอดเข้าไปในรู สอดให้ปลายมันออกมาข้างนอก ทั้งสองข้างเลยนะคะ จากนั้นเอาฝาครอบ มาใส่ประกบไว้นะคะ แล้วก็ดันให้ดังแก๊ก ค่ะ เนี่ยอยู่แล้วค่ะ ให้ชายออกมาประมาณนี้ค่ะ